สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูปาปริชาติแก้วม่วงอีกเช่นเคยค่ะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้จะได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ค่ะ การนับพุทธศักราช คริสต์ศักราช และฮิจเราะห์ศักราชค่ะ การใช้ศักราชตามปฏิทินไทยและปฏิทินสากลนะคะ ศักราชหมายถึงอะไร ศักราชหมายถึงปีค่ะ ปีในปฏิทินไทยจะปรากฏศักราชอยู่2แบบ ก็คือพุทธศักราชและคริสต์ศักราชนะคะ นี่ยกตัวอย่างในแผนภาพตรงนี้นะคะ ก็คือพุทธศักราช 2564 และปีคริสต์ศักราช 2021 นะคะ ที่มาของศักราชที่ปรากฏในปฏิทินนะคะ ที่มานะคะ ไปดูอันแรกนะคะ พุทธศักราชหรือตัวย่อก็คือพ.จุดสจุดนะคะ พศนะเป็นศักราชที่ใช้ในประเทศซึ่งประชาชนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ประชาชนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนานะคะ โดยการนับปีจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ซึ่งหมายถึงอะไรคะลูก หมายถึงตายนั่นเองค่ะ แต่ละประเทศจะมีการนับที่ต่างกันนะคะ เช่น ประเทศศรีลังกา ประเทศพม่า และกัมพูชา จะเริ่มนับพุทธศักราชที่1ตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานทันทีค่ะ แต่ว่าประเทศไทยนะคะ จะนับปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานล่วงไปแล้ว ครบรอบ1ปีเป็นพุทธศักราชที่1ค่ะ ไปดูคริสต์ศักราชบ้างนะคะ คริสต์ศักราชก็คือตัวย่อก็คือคจุดสจุดนะคะ เป็นศักราชที่ใช้ในประเทศที่ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ โดยเริ่มจากเป็นคริสต์ศักราชที่1เนี่ยเริ่มจากปีที่พระเยซูประสูตินะคะ ปัจจุบันนะคะ คนทั่วโลกนิยมใช้คริสต์ศักราชนะคะ เพราะว่าเป็นศักราชสากล อย่างที่เราเห็นภาพปฏิทินเมื่อกี้ก็คือมีพุทธศักราชและมีคริสต์ศักราชนะคะ แปลว่าประเทศไทยเราเนี่ยใช้ทั้งพุทธศักราชและมีคริสต์ศักราชแนบไว้ เพราะว่าเป็นศักราชสากลนั่นเองค่ะ ฮิจเราะห์ศักราชนะคะหรือฮ.สนะคะฮ.สจุดนะคะเป็นศักราชที่ใช้ในประเทศที่ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนะคะโดยเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ท่านนบีมุฮัมมัดท่านนบีมุฮัมมัดก็คือศาสดาของศาสนาอิสลามนั่นเองนะคะ ท่านนบีมุฮัมมัดอพยพจากเมืองมักกะไปเมืองเมดีนะห์นะคะก็คือ อพยพ ผู้คนจากเมืองมักกะไปเมืองเมดีนะ เป็นฮิจเราะห์ศักราชที่1นะคะซึ่งตรงกับพุทธศักราช 1165 นะคะ 1165 นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะปฏิทินที่ใช้ในประเทศไทยนะคะเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2564 เรามีพุทธศักราชเพราะว่าประเทศไทยผู้คนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนานะคะเราก็เลยเป็นปฏิทินพุทธศักราชนะคะแล้วขวามือนี่ล่ะขวามือนี้ทำไมเป็นเม 2021 ก็เพราะว่าเป็นการนับแบบคริสต์ศักราชคริสต์ศักราชทำไมมาอยู่กับพุทธศักราชเพราะว่าคริสต์ศักราชเป็นศักราชสากลนั่นเองค่ะประเทศไทยก็มีการนับทั้งสองแบบเลยนะคะทั้งพุทธศักราชและคริสต์ศักราชค่ะ ต่อไปไปดูปฏิทินนะคะความสำคัญของปฏิทินนะคะปฏิทินเนี่ยนอกจากบอกวันบอกเดือนแล้วยังบอกปีให้ทราบอีกด้วยนะคะการบอกปีในบางปฏิทินมีคำว่าพศ และคศดังที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะซึ่งถ้าสังเกตและจะพบว่าตัวเลขนะคะตัวเลขพศ กับคศมีจำนวนไม่เท่ากันนะคะดังเช่นปฏิทินเมื่อกี้เนี่ยค่ะระบุเป็นพุทธศักราช 2564 แล้วคริสต์ศักราช 2021 นะคะซึ่งจะมีช่วงระยะเวลาต่างกันก็คือ ลองเอา 2564 ตั้งแล้วลบด้วย 2021 ก็จะเท่ากับ 543 ปีนะคะนั่นคือเหตุผล นะคะที่เราจะไปเทียบศักราชด้วยการบวกหรือลบนั่นเองค่ะ543 มาจากตรงไหนคะมาจากพุทธศักราชกำเนิดก่อนคริสต์ศักราช 543 ปีนั่นเองค่ะ นะคะครูปาจะให้หลักการจำนะคะเด็กๆครูปาจะให้หลักการจำว่าถ้าอยากทราบคริสต์นะคริสต์คืออะไรคะลูกคริสต์ศักราชค่ะอยากทราบคริสต์ให้ลบ นะฮะอยากทราบคริสต์ให้ลบลบด้วยอะไรลบด้วย543ค่ะเช่นพุทธศักราช 2543 จะตรงกับคริสต์ศักราชใดเราก็เอา 2543 ตั้ง แล้วก็ลบด้วย 543 ก็จะเท่ากับคริสต์ศักราช 2000 ใช่ไหมคะ ทีนี้หลักการจำอีกอันหนึ่งก็คืออยากทราบพุทธให้บวกค่ะ พุทธอะไรคะ พุทธศักราชค่ะ อยากทราบพุทธให้บวกนะบวกด้วยอะไร บวกด้วย 543 นะคะ เช่น ทราบคริสต์ศักราชแล้วว่าเป็นคริสต์ศักราช 2000 ปี 2000 นะคะ เราก็บวกไปกับ 543 จะตรงกับพุทธศักราช 2543 ค่ะ หลักการจำอีกรอบนึงนะคะ อยากทราบคริสต์ให้ลบ อยากทราบพุทธให้บวก อยากทราบคริสต์ให้ลบ ลบด้วย 543 อยากทราบพุทธให้บวก บวกด้วย 543 นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ พอจุดสอจุดย่อมาจากคำว่าพุทธศักราชนะคะคอจุดสอจุดก็ย่อมาจากคำว่าคริสต์ศักราช ปฏิทินอันนี้เมื่อกี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ ตัวเลขจะต่างกัน เพราะว่าปีกำเนิดต่างกันค่ะ ปีที่นับพุทธศักราช ก็คือปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว1ปี กำเนิดก่อนคริสต์ศักราช 543 ปีค่ะ ตัวเลขก็เลยต่างกัน อยากเปลี่ยนพุทธศักราชให้เป็นคริสต์ศักราชก็คืออยากทราบคริสต์อยากทราบคริสต์อันนี้โจทย์ตรงนี้ก็คืออยากทราบคริสต์นะคะ ให้ลบนะคะอยากทราบพุทธอยากทราบพุทธให้บวกค่ะ ให้บวก บวกด้วยอะไร บวกด้วย 5 4 3 ลบด้วยอะไร ลบด้วย 5 4 3 งงไหมคะลูก ตัวอย่างการเปลี่ยนพุทธศักราชให้เป็นคริสต์ศักราชนะคะที่ครูปาให้หลักการจำไปก็คืออยากทราบคริสต์ให้ลบนะคะ ก็ดังตัวอย่างที่ได้มานะคะ เราได้พุทธศักราชมานะคะ พุทธศักราช 2543 ขอโทษนะคะ พุทธศักราช 2543 ลบกับ 543 543 ตรงนี้หมายถึงปีที่ต่างกันระหว่างปีพุทธศักราชกับปีคริสต์ศักราชนะคะเอาพุทธศักราชมาตั้ง ตรงนี้มาตั้งก่อนนะคะ เอาพุทธศักราชมาตั้งแล้วลบด้วย 543 ก็จะได้คำตอบเป็นปีคริสต์ศักราชค่ะ เด็กๆมาลองลบดูก่อนนะคะ ลบหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยก็คือ 3 ลบออก 3 เหลือ 0 ค่ะ 4 ลบออก 4 ก็เหลือ 0 ค่ะ 5 ลบออก 5 ก็เหลือ 0 ค่ะ 2 ดึงลงมาเลยค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือปีพุทธศักราช 2543 จะตรงกับปีคริสต์ศักราช 2000 ค่ะ ต่อไปตัวอย่างการเปลี่ยนคริสต์ศักราชให้เป็นพุทธศักราชนะคะ อันนี้ก็คือหลักการที่ครูปาให้ไปก็จะเป็นอยากทราบพุทธให้บวกนะคะ อยากทราบพุทธให้บวกนะคะ บวกด้วย 5 4 3 นะคะ โจทย์ให้มาก็คือปีคริสต์ศักราช 2008 นะคะ จะตรงกับพุทธศักราชใด เราก็มาตั้งดูเอาปีคริสต์ศักราชตั้งก่อนนะคะ แล้วบวกด้วย 5 4 3 นะคะ8บวก3 8 แล้วก็เท่าไหร่คะ 9 10 11 นะคะ 11 ใส่1นะคะ ใส่1แล้วก็ทดไว้1นะคะ4บวก1ก็เป็น5 5บวก0ก็เป็น5นะคะ2ดึงลงมาค่ะคำตอบก็คือ ปีคริสต์ศักราช 2008 ตรงกับ พุทธศักราช ปีพุทธศักราช 2551 ค่ะ ดังตัวอย่างถัดมาอันนี้อีกอันนึงแบบชัดๆนะคะ ถ้าโจทย์ถามว่าหากนักเรียนเกิดพุทธศักราช 2555 อยากทราบคริสต์ใช่ไหมคะ ตรงนี้บอกว่าถ้าต้องการเปลี่ยนให้เป็นคริสต์ศักราช นะคะ โจทย์ข้อนี้อยากทราบคริสต์ให้นำอะไรมาเลยลูก 5 4 3 มาลบนะคะ ตั้งพุทธศักราชขึ้นมาก่อน พุทธศักราช 2555 แล้วก็ลบด้วย 5 4 3 นะคะ ลบหลักหน่วยก่อน 5 ลบออก 3 นะคะ 5 ลบออก 3 นะคะ ก็เหลือ 2 ค่ะ 5 ลบออก 4ก็เหลือเท่าไหร่คะ 1 ค่ะ 5 ลบออก 5 ก็เหลือ 0 ค่ะ 2 ดึงลงมานะคะ ดังนั้นนะคะ ปีเกิดของนักเรียนนะคะ ตรงกับคริสต์ศักราช 2012 นั่นเองค่ะ จบการนำเสนอความรู้ไปแล้วเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะคำสั่งก็คือจงวงกลมเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ไปดูข้อ1นะคะ วิชาประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับข้อใดมากที่สุด อุปเฉลยให้ก่อนนะคะ ข้อ1นะคะ เป็นเวลาค่ะคำตอบตอบว่าเวลาทำไมถึงตอบว่าเวลา หนูเรียนเรื่องปฏิทินนะคะคุณครู ใช่ค่ะ เราเรียนเรื่องปฏิทิน แต่ว่าวิชาประวัติศาสตร์เป็นการเรียนรู้เรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก่อนที่จะมีปฏิทินด้วย เช่นยุคหิน ยุคโลหะ ยุคประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะมีช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้ว ช่วงเวลาที่อยู่ในปัจจุบันนะคะ นี่คือวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ทีนี้ไปดูข้อ2 ความหมาย ข้อใดมีความหมายตรงกับอนาคต อันนี้ไม่ยากนะคะ รู้อยู่แล้วนะคะ เรามีพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ ต่อไปข้อ3นะคะ พุทธศักราชกำเนิดก่อนคริสต์ศักราชกี่ปี ให้หลักการจำไปแล้วนะคะ ไปยกตัวอย่างดูข้อ ข้อ 8 บ้างครูปาว่าข้อ 8 เด็กๆต้องได้คิดประมาณ 2 ขั้น <laughs> คำว่า 2 ขั้นคืออะไรอ้าวมาดู ถ้าอ้อมอยู่ป.3 ตรงกับพุทธศักราช 2555 ตอนป.2 นี่ขั้นที่ 1 และตอนป.2 แปลว่าเราต้องย้อนจากป.3 ไปป.2 นะคะพุทธศักราช 2515 55 คือป.3 แล้วป.2 ก็แปลว่าเป็น 2554 ใช่ไหมคะแล้วเขาถามขั้นต่อมาก็คือจะเป็นคริสต์ศักราชใดเราก็เอา 2554 ตั้งแล้วลบด้วยอะไรคะลูก 5 4 3 จึงจะได้คำตอบนะคะ ข้อ 10 บ้างข้อ 10 นี่คิด 3 ขั้นเลยค่ะ 3 ขั้นเอ้ยทำไม 3 ขั้นเด็กๆมาดูค่ะ ขั้นที่ 1 อ้อมน้อมขอโทษนะคะน้อมอายุ 7 ขวบ ตอนคริสต์ศักราช 2015 ขั้นที่ 1 นะถ้าน้อมอายุ 10 ขวบล่ะ จาก 7 ขวบมาเป็น 10 ขวบแล้วนะ10 ขวบก็บวกเข้าไปให้มันเป็น 10 ขวบใช่ไหมคะจะตรงกับพุทธศักราชใด <laughs> ก็จาก 7 ขวบ 2015 มาเป็น 10 ขวบจะเป็นคริสต์ศักราชใดแล้วค่อยบวกกับ 5 4 3 ถึงจะได้คำตอบว่าตรงกับพุทธศักราชใดนะคะเด็กๆลองทำแบบฝึกหัดดูก่อนนะคะแล้วถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงเดี๋ยวเราเปิดเทอมมาแล้วเราเจอกันนะคะเดี๋ยวคุณครูอธิบายให้ฟังอีกรอบนึงเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ